ยิงเบาขนาดนี้ฉี่ผมยังแรงกว่าอีกครับผม
ฟังเราจะหลับเอาตรงไปแบบว่า จะโดนไหมอะ
1-0นะทีมแดงชนะไปวันนี้
ทีมไหนจะแพ้เหรอครับ ก็อาจจะเป็นทีมแรปเปอร์ก็ได้มั้ง เพราะว่าเขาอาจจะร้องเพลงอย่างเดียวไม่ค่อยได้ดูกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดินทางมาถึง mission ที่ 4 แล้วในการแข่งขันเพื่อหาผู้ชนะใน REGAL F.C. Presented by Chivas The Blend สัปดาห์ที่แล้วทีม Swagger ได้คว้าชัยชนะไปใน Mission Graffiti Workshop ทำให้ทีม Swagger มีคะแนนสะสม 2 คะแนน และตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้ว มาติดตามกันว่าแต่ละทีมจะทำคะแนนกันได้เท่าไหร่ ใครจะคว้าชัยชนะในการแข่งขันนี้ไปกับ REGAL F.C. Presented by Chivas The Blend
EP ที่ผ่านมาไม่นับหรอกแต่ EP เนี้ยสู้สุดแน่นอน
เขาบอกว่าทีมเราจะชนะเหรอครับ ไม่ต้องพูดไป ชนะอยู่แล้ว
โหมั่นใจขนาดนี้เดี๋ยวผมส่งลูกพี่ไปสู้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ REGAL F.C. Presented by Chivas The Blend นะครับ สวัสดีทั้ง 3 ทีมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มี mission มาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ mission วันนี้แน่นอนว่าสนุกสนานแน่นอน นี่เราจะมาพากย์ฟุตบอลกัน วันนี้เรา
ต้องพากย์บอล
แน่นอนว่าถ้าพูดถึงการพากย์ฟุตบอลนะครับ mentor ของเราในวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นนักพากย์แล้วก็เป็นกูรูทางฟุตบอลเนี่ยมีประสบการณ์มากว่า 15 ปีนะครับ ไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเชิญพี่แจ็คเลย
บรรยายเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้มาติดตามเกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ เอาเริ่มมาแล้วครับสเปเซีย โดนเตะตัดล่วงไปแล้วครับ จังหวะนี้ ผู้ตัดสินครับโจอี้กาน่าเป่าเป็นฟาวล์เวเนเซียฟรีคิกทันที บอลพุ่งติดไฟเลยนะครับ ได้ยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับขึ้นนำนะครับ1-0ยังไม่จบนะครับจะไม่ต้องรีบปรบมือกัน นี่แหละครับ โอ้โห ปัดออกหลังไปอีกหนึ่งลูกจบจนได้ครับสุดท้ายฟิออเรนติน่าครับชนะสเปเซียไป1-0
จริงเป็นคนที่ติดตามดูฟุตบอลตลอดอยู่แล้ว ดูพี่แจ็คเล็กพากย์ด้วย แล้วก็ได้เจอเขาจริงๆพากย์ให้เราชมจริง ๆ คือเขาก็มาแบบไม่ได้เตรียมตัวเลยมาถึงปุ๊บพากย์ได้เลยทันทีมันลื่นไหลมาก
เป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆ แล้วรู้สึกว่านี่แหละคนที่อยู่ในวงการมา 15 ปี
และขอต้อนรับ mentor ของเราอย่างเป็นทางการนะครับ พี่แจ็คเล็กสุวินัยอ่อนสะอาดสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้สุดยอดมาก
มั่วฮะก็ไหลไป
ก็นั่นน่ะสิทำไมมั่วได้ขนาดนั้นน่ะ
ก็แต่จริงๆถ้าเป็นเรื่องฟุตบอลเนี่ยคนพากย์ฟุตบอลเขาก็มีข้อมูลเรื่องของตัวผู้เล่นเรื่องของตำแหน่งตัวผู้เล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อันนี้คือเป็นประสบการณ์เลยนะ ประสบการณ์แบบระยะเวลาแบบ 15 ปี เรามีอะไรแนะนำให้กับทั้ง 3 ทีมไหม
เรื่องแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของข้อมูลในเรื่องของความสนุกในเรื่องของการ create คำในการพากย์บอลก็ได้เพราะพากย์บอลจริงๆมันจะมีแค่ไม่กี่คำที่เราได้ยินถ้าใครดูบอลเนี่ยน่าจะคุ้นชินกับโอ้โห แม่ มีอยู่สองคำแต่ถ้าใครคิดคำอื่นๆได้ในจังหวะที่มันตกใจในจังหวะที่มันน่าเสียดายบอลเข้าหรืออะไรเงี้ยผมว่าก็เติมเข้าไปก็ได้
พี่บีบอกว่าเดี๋ยวพี่บีจะพากย์เป็นภาษาอังกฤษให้ฟัง
โอ้โห
ก็อยากดูนะครับอยากดูอยากเห็นว่าแบบมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ถามกันหรือยังอ่ะได้ถามกันหรือยัง
บอกตอนไหนวะอ๋อกระซิบมา
นี่ผมถามแทนเถอะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ดูบอลเราจะพากย์บอลได้ไหมครับวันนี้
ถ้าใครไม่ได้ดูบอลมาก่อนก็ดูตามภาพเลยครับว่าในภาพมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วก็ลองจับจังหวะดูลองเปลี่ยนภาษาให้มันเข้าปากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใส่สไตล์เข้าไป
อะไรเกิดขึ้นในสนามใช่ใช่ใช่
วันนี้เราจะให้ทั้ง3ทีมนะครับลอง create การพากย์บอลในสไตล์ของแต่ละทีมดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
ตื่นเต้นนะครับเพราะรู้สึกมันเป็นอะไรที่เราโตขึ้นมากับการได้ยินเสียงคนพากย์บอล
ก็ไม่รู้ผมว่าอีก2ทีมเขาน่าจะไม่ค่อยได้ดูบอลเท่าไหร่อ่ะมันก็น่าจะอาจจะยากสำหรับเขาแต่สำหรับผมมันถือว่าง่ายครับ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับตอนแรกแต่ว่ารู้อย่างหนึ่งว่าทีมเราเนี่ยปากเก่งแน่นอน
โอเคถ้าอย่างนั้นเข้าสู่กติกาของ mission ในวันนี้กันดีกว่าครับพี่แจ็คเลยครับวันนี้เราจะให้ทั้ง3ทีมทำอะไร
วันนี้ทั้ง3ทีมจะต้องแต่งพากย์บอลจากคลิปฟุตบอลที่สุ่มได้โดยทั้ง3ทีมมีเวลาในการเตรียมตัวและคิดบทพากย์บอล30 นาทีเมื่อหมดเวลาจะต้องมานำเสนอการพากย์บอลให้กับพี่แจ็คเล็กฟังเพื่อตัดสินว่าทีมไหนจะคว้าคะแนนใน mission นี้ไป
ผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมชนะแน่นอนเพราะว่าผมเล่นเกมบอลทุกวันแล้วผมก็พากย์ไปเรื่อย
เดี๋ยวเราจะให้ทั้ง3ทีมเนี่ยได้เลือก station เพราะว่าเราจะมีโจทย์ในแต่ละ station เนี่ยที่ไม่เหมือนกันในเป็นคลิปคนละคลิปนะครับให้ใครเลือกก่อน
เชิญเลยครับ
ให้ทีม Sneakerhead เลือกก่อน ให้เกียรติผู้ใหญ่ให้เกียรติผู้ใหญ่
ผมเลือกอันนี้แล้วกันครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งแก๊งสตาร์
ครับ
แก๊งสตาร์พี่โอเอาขวาสุดอ่ะคุณก็เหลืออันเดียวแล้วตรงกลางพร้อมเลยไหมทั้ง3ทีม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปสู่ station ครับ
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับคิดแค่แบบมาสนุกเฉยๆครับ
ก็ไม่เคยพากย์มาก่อนนะครับแต่ว่ามีสิ่งที่รู้อย่างหนึ่งแน่นอนก็คือทีมเราเนี่ยปากเก่ง
ถึงแม้เราจะพากย์ไม่เก่งแต่เราปากเก่งมากๆ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราวิเคราะห์ก่อนครับต้องพากย์ไปยังไงดูสกอร์รวมว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือต้องบอกว่าอีก2ทีมนะครับจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับผม
ทีมลิเวอร์พูลนะครับสีแดง best team นะครับวันนี้เราจะไปแบบสดๆนะพี่
เราจะใช้เทคนิคฟรีสไตล์เราใช้ความสนุกสนานของเราเราใช้ความเป็นแรปเปอร์ของเราบวกกับความฟรีสไตล์
โหจริงๆผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าจะแบบว่าเก่งเรื่องคิดคำหรือว่าการพูดแบบเร็วๆหรือ
เรื่องสถิติให้พาด้าจัดการ
พาด้าเนี่ยจะเป็นตัวข้อมูลนะครับหันมาอีกทีนึงพาด้าจดอะไรเต็มกระดานแล้วก็ไม่รู้นะครับ
เราก็เป็นฝ่ายหาข้อมูลนะคะแล้วก็เป็นฝ่าย support ดีกว่า help support
ก็ เหนื่อยหน่อยนะ แบบว่าจะต้องเตรียมบทพูดเยอะ แต่ว่าของพวกเราคือ skill ปากมันธรรมชาติ natural born
จริงๆ เราพากย์ทีมอะไรก็ได้ เพราะว่าความรู้ด้านฟุตบอลเรามีเยอะอยู่แล้ว ผมก็ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูล แล้วก็สรุปให้ในทีมฟังว่าโอเค ข้อมูลอะไรบ้างที่เราควรจะรู้ mission นี้ไม่กลัวเลย เพราะว่าเรื่องวิจารณ์ฟุตบอลผมถนัดอยู่แล้วครับ
คิดว่าใครจะแพ้ครับ ต้องเป็น 2 ทีมอีก 2 ทีม เพราะว่าผมไม่แพ้แน่นอน
ทีมไหนจะแพ้เหรอครับ ก็อาจจะเป็นทีมแรปเปอร์ก็ได้มั้ง เพราะว่าเขาอาจจะร้องเพลงอย่างเดียวไม่ค่อยได้ดูกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้พี่ปิ๊นไม่ได้อยู่กับหนู 24 ชั่วโมงป้าก็ไม่รู้ว่าเวลาว่างหนูทำอะไรหนูอาจจะไปซุ่มดูบอลก็ได้นะ
ทุกคนครับหยุดก่อนนะครับ
ขัดจังหวะนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ พอดีไม่อยากให้เกมมันจะดูง่ายไปเพิ่มโจทย์ให้หน่อยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมีโจทย์เพิ่มเติมขึ้นมา คือเราจะมีคำเพิ่มมาให้
มีประโยคให้นะครับ
แล้วเดี๋ยวให้ทุกท่านลองเลือกดูกันแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ
Chivas The Blend I like we like success is a blend แล้วก็ street culture ครับเลือกคำไหนก็ได้แล้วก็ไปใส่อยู่ในบทพากย์ของตัวเอง
งงมากแม่ คือแบบจู่ๆมีโจทย์ต้องใส่คำบังคับเข้าไปอ่ะ มันก็แอบยากนิดนึง
โอ้โห พี่แจ็คเล็กคะขนาดดูบอลยังดูไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ ต้องพากย์แล้วยังต้องมีคำอีก
ได้เลยครับ จัดมาเลยครับผม
คุยกับแก๊งสตาร์ก่อนดีกว่าครับ
ได้ฮะ
พี่โอพี่แพนครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ด้วยสกอร์รวมที่ทีมเราเลือกมา มัน 5-0 นะ มันขาดลอยมาก ๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าทีมเราเนี่ยเป็นทีมที่ success แน่นอน เราเลยเลือกใช้คำว่า success is the blend
มาครับสแวกเกอร์กันบ้างดีกว่า
โอ้โห
พาด้าแล้วก็ทีดีเป็นยังไงบ้าง
สบายมาก
เอาตรงทางเราเลยแหละ
ทางเราเลย
ใช่
ประโยคที่คุณเลือกมาใช้ในบทพากย์
Street Culture
Street Culture
Culture สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แจ็คเล็กหล่อมากๆ
อุ้ยตายแล้วปากหวานซะด้วย
ติดสินบนบ่อย
ใต้โต๊ะเนี่ยผมไม่สนับสนุนนะครับผม สุดท้ายแล้วต้องดูที่ skill ครับ
ไม่ได้ชมครับแล้วทีมเราเป็นคนจริงใจครับ จริงใจ ขอบคุณที่ให้ทีมผมชนะ
ยังพี่ยังไม่ได้แข่งเลยต้องคุยกันก่อน นี่คือประโยคที่ทีมพี่ปินเลือก
ทีมเราก็เลือกคำว่า I rise we rise เพราะว่าการจะเป็นแชมป์เนี่ยเราไม่สามารถชนะคนเดียวได้นะครับ ถ้าจะต้อง I rise ก็ต้อง we rise ด้วย
เดี๋ยวเราไปรอดูว่าผลงานของทั้งสามทีมเวลาพากย์ออกมาแล้วเป็นไง
ถือเป็นเรื่องแปลกใหม่แน่นอน เพราะว่าเราไม่เคยพากย์มาก่อน เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน พอเขาสอนเขาแนะนำเทคนิคต่างๆอ่ะผมว่ามันสนุกแล้วก็ต่อไปเราก็อาจจะดูบอลสนุกขึ้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ
ก็รู้สึกดีเพราะว่าถ้าให้ทำอะไรเดิมๆก็คงไม่ตื่นเต้น
ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับทุกคน เตรียมตัวดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะนับถอยหลังแล้วนะ ถ้าบทพากย์ต้องเสร็จแล้ว 5 4 3 2 1 หมดเวลายกมือ เข้าสู่ช่วงที่เราจะต้องมาสรุปแล้วว่า mission ของเราในแต่ละทีมเนี่ยเขาทำเป็นแบบไหนยังไงได้บ้างนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเริ่มจากทีม Swagger ก่อนเลยมา
ทีมอีก 2 ทีมไม่มีเหมือนที่เรามีหรอก เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังเยอะนะ แบบอย่าคิดว่าตัวเองจะชนะ ผู้ชนะอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ขิงเขาไปเยอะด้วยนะสบายมากครับ มี concept อะไรไหมพี่โต้ง
On the ball นะครับ คือเราเปรียบเทียบทีมเราเหมือนกับลูกบอลที่อยู่ในสนามนะ เราจะกลิ้งไปทางไหน เราจะฟรีสไตล์ไปทางไหน เราจะปล่อยให้มัน go with the flow นะครับ
พร้อมเลยไหม Swagger
พร้อมมากครับ
พร้อมเลยนะ โอเค เอาวิดีโอมา
เอาแล้วนะวันนี้นะครับผม โอ้โห สีแดงมาเป็นยังไง
จัดจ้านมากครับ เจอกับสเปอร์สีขาว สีนี้เขาบอกว่าแรงนะครับ สีแดงแรงจริงๆอ้าววันนี้มาเจอกันที่สนามไหนฮะ
ไม่ใช่ราชมังแน่นอน
สนามไหนสักอันหนึ่งคนดูคึกคักมากครับวันนี้ ลูกแรกมา
ยังไงครับ
เข้าซ้ายไปยิงยิงโอ้โหแม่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 
เสียดายนิดเดียวยังไง
โอ้โห
รับไม่ได้นะฮะต่อยอย่างนี้ลงไปกับพื้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเด็กอะไรรู้ไหมฮะ
เขาเรียกเด็กอะไรครับ
เด็ก street ครับ street culture ชอบอยู่บนพื้นครับนี่
เข้าไปแล้วหนึ่งดอกครับผม
แฮชแท็กให้ด้วยแฮชแท็กให้ด้วยเอามาแล้ว
มาแล้วฮะได้ไหม
ช้าช้าช้าโอ้โหเข้าไปสีแดงแรงจริง 1-0นะทีมแดงชนะไปวันนี้ต้องขอบคุณด้วย
สุดยอดครับผม
professional ครับพวกเรา professional ครับ
เฮ้ยโหมุกเมื่อกี้ดีเลย street culture พอดีเป๊ะ
เป็นมุกที่อัจฉริยะมากนะครับผม
สนุกมันฮา
พี่แจ็คเล็กคอมเมนต์ทีม Swagger หน่อยครับ เมื่อกี้ผลงานภาพเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคเลยนะ แต่อาจจะมีจังหวะที่มันมีทับๆกันบ้างแต่ที่เหลือโอเคไอ้ศัพท์ที่เวลาพากย์บอลแล้วเราได้ยินประจำอะอย่างโอ้โห
เมื่อกี้คือต้องใช้จังหวะแบบกำลังจะยิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
สำหรับทีม Swagger จริงๆ ก็ดีนะฮะ ดี แค่ยังไม่ดีพอแค่นั้น
มาทีมต่อไปจะเป็นแก๊งสตาร์ครับผม พร้อมเลยนะ มาเชิญเชิญ
ไหวหรือเปล่าครับไหวหรือเปล่าครับ
ไหวไม่ไหวรู้ไปเลยดีกว่าไม่พูดเยอะ
ขอ concept หน่อยพี่โอ๊ค
คอนเซ็ปต์ของเราก็คือ Tactic and Glory ครับผม
เหมือนเขาพร้อมเพรียงกันดีนะทีมนี้
ใช่ครับผม
อ่ะถ้าอย่างนั้นวิดีโอมา
เอาละครับ เป็นการพบกันระหว่างฟิโอเรนติน่านะครับกับเวสวีมาในชุดสีขาวกับสีม่วงนะครับ เปิดเกมกันมาเนี่ยมีการทักทายแฟนบอลเยอะแยะมากมายนะครับผมเอาละครับ เปิดมาลูกแรกครับ ยังไงครับโอ้เข้าไปเลยแล้ว
คนนั้นจ้างมายังไง จ้างมายังไง จ้างมาเป็นโก แต่ว่าเก็บลูกไม่ได้
เรียบร้อยไปแล้วลูกที่สองลูกที่สองมาแปะครับเสียบเสาสองไปเลยโอ้โห
แม่
ยิงเบาขนาดนี้ฉี่ผมยังแรงกว่าอีกครับผม เอาละครับอ้อมลูกที่ 5 เรียบร้อย
ลูกที่ 5 แล้วมัน success มาก success แล้วมันยังไง
Success is the blend ครับ ทุกคนไปเลย
เฮ้ยเขามาเป็นทีมอ่ะเขามาเป็นทีมอ่ะ
มีมุกล็อกมีมุกล็อกครับบอกแล้วมัวได้มัว
รออยู่ว่ามุกล็อกมาตอนไหนออกมาตอนจบ
ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าดีเลย มีข้อมูล มีลูกรับลูกส่งใน 3 คนได้ดี แต่ผมว่าก็ยังสู้พวกเราไม่ได้
โอ้จะเป็นไงครับทีมนี้
อันนี้ดีเลย ชอบตั้งแต่ตอนเริ่มเกมมันได้บรรยากาศของการพากย์บอลจริง
คิดไว้อยู่แล้วว่ามันต้องออกมาดีแน่นอนนะ เพราะว่าสัญชาตญาณของเรามันคมอยู่แล้วครับผม
เฮ้ยแม่งทำได้ดีว่ะเฮ้ยเราจะทำได้ดีเท่าแก๊งสตาร์หรือเปล่า
ทั้งคู่ดีทั้งคู่
รอดูทีมสุดท้ายเขายังเขาสู้ไม่ได้หรอก
โอเค สุดยอดอ่ะงั้นแก๊งสตาร์ไปพักที่เดิมก่อนครับ Sneakerhead ครับ คอนเซปต์ของทีมเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คอนเซปต์ของทีมเรานะครับคือ The Hustler
The Hustler
ผู้ล่าผู้ที่ไม่ยอมแพ้ครับ
นี่คือคอนเซปต์ของทีมนี้พร้อมเลยไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้ววิดีโอมา
สวัสดีครับพบกับทีมพากย์ Sneakerhead กับศึกพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์นี้ วันนี้มีใครครับคุณปิ๊น
วันนี้นะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ โอเค มา ทีมเยือนบุกมาแล้วครับ วันนี้ทีมเยือนบุกมาส่งบอลเข้ามา ยิงเข้าไปแล้ว
โอ้โหถือว่า
สั้น
เสียตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เสียสมาธิเป็นอย่างมาก
เจ้าบ้านบุกมาบ้าง โอ้โห ยิงไม่เข้าครับเจ้าบ้าน
น่าเสียดายมากๆเลยลูก
ตีเสมอยังไม่ได้นะครับเจ้าบ้าน ยิง เสมอ1-1ไปแล้วครับ โอ้โหอาดามาตราโอเล่นะครับ เจ้าบ้านบุกอีกแล้วมีโอกาสเจ้าบ้านบุกแล้ว
ได้ไหมจะได้ไหม
เปิดเข้ามาตรงกลาง คนเดิมโอ้โหยิงขึ้นนำนะครับจากที่ตามหลังอยู่
สวยมาก
ตอนนี้นะครับ
จาก1-1มาเป็น 3-1 นะครับโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ I rise we rise สุด
จบสกอร์ไปเป็น 3-1 แล้วนะครับ โอ้โห แล้วปิดเกมไปชนะจากที่ตามหลังนะครับวูฟแฮมตันชนะไป 3-1 ครับ
สุดยอดมากๆนะครับสุดยอดมาก
ฟังเราจะหลับเอาตรงๆแบบว่า จะโดนไหมอะ
ก็พากย์บอลคุณก็ต้องให้ข้อมูลครับ ถ้าคุณจะสนุกสนานคุณก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ทีมที่3อ่ะเขามาพูดอะไรเราไม่สนใจอยู่แล้ว
ข้อมูลแน่นมาก
อันนี้ถือว่า
วิชาการเลย
เป็นทีมที่มาดูแล้วเป็นทางการที่สุด
เป็นทางการเลย
ข้อมูลแน่นมีชื่อทีมมีชื่อสนามครบครัน
แต่เรื่องความสนุกหรือว่าการตัดสิน
เดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวว่ากันอีกที
แมวเปิดประโยคแรกประโยคเดียวแล้วหายไปเลย
ครับ
หายไปเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหแหม่อยู่
อยู่
ก็พี่หลุยคะเขาเรียกว่าใช้ความสงบสยบทุกอย่าง
โอเคครับผมก็แข่งขันกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ mission ในวันนี้ของทั้ง 3 ทีมนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่แจ๊ค
ก็จริงๆก็ถือว่าเกินคาดทั้ง 3 ทีมนะฮะจากคนที่ไม่เคยพากย์มาก่อนเนี่ยผมก็ถือว่าทั้ง 3 ทีมทำได้ดีนะทำได้ดีแต่ละทีมก็สไตล์ก็แตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะใน mission นี้แล้วก็คว้าคะแนนกลับบ้านไปนะครับ และเดี๋ยวผมให้พี่แจ็คเล็กเป็นคนประกาศละกัน
ได้ฮะได้ฮะได้ฮะ
แอบคิดในใจว่ายังไงก็ต้องทีมเรา เพราะทีมเรามันแบบดูธรรมชาติสุดแล้วอะดู flow
ทีมผมอยู่แล้ว กินขาดครับ
ทีมที่ชนะในวันนี้ได้แก่ แก๊งสตาร์ครับผม
โอ้เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเราต้องขิงดิเราต้อง
เฮ้ย
อ๋อเออว่ะลืม
เรางงไงเราก็ไม่คิดว่าเราจะชนะไง
ที่ขำนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคือรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องชนะอยู่แล้ว
ขอเหตุผลหน่อยขอเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแก๊งสตาร์
คือจริง ดีทั้ง3ทีมเลย
พี่พูดความจริง
แก๊งสตาร์เนี่ยผมชอบเพราะว่ามันมีการรับส่งกันที่ดีซึ่งในการพากย์บอลเนี่ยมันต้องมีเรื่องของจังหวะการพากย์ที่มันไม่ทับกันหรือส่งให้กันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมถือว่าทีมที่2เนี่ย ดูดีที่สุดเนียนที่สุด
โอ้ยเพราะฉะนั้นยินดีด้วยกับแก๊งสตาร์1คะแนน
ก็ครั้งนี้ก็คงอาจจะต้องยอมให้เขาไปนะครับเพราะว่าเขาก็ พากย์ก็ดูมีความสนุกสนานดีแต่ว่าเรื่องข้อมูลจริงๆเขาสู้ทีมผมไม่ได้แน่นอน
โอเคก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ก็สนุกมากๆ
ครับผม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณ mentor ด้วยนะครับยินดีมากๆบรรยากาศดีมากๆครับวันนี้ก็แก๊งสตาร์ได้คะแนนไปนะครับวันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ week ที่ 4 ของ REGAL FC นะครับแล้วก็นี่ก็คือเป็นการแข่งขันเดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันว่าทั้ง 3 ทีมเนี่ยจะไปแข่งขันใน week ต่อไปเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดนะครับติดตามกันได้ที่ Facebook YouTube ของ Chivas The Blend นะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็ฝากแก๊งสตาร์นะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ก็เห็นว่าเขาเตรียมตัวมาเยอะเตรียมตัวมานานก็ถือว่าเหมาะสมครับถือว่าเหมาะสมยินดีด้วยครับ congratulations แต่รอบหน้าผมคงไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
ก็ EP ที่ 5 นะครับเดี๋ยวเจอกันมันแน่นอนครับ
mission นี้ถือได้ว่าเป็น mission ที่โหดและท้าทายความสามารถของทุกทีมสุดๆครับและทีมที่เอาชนะใจพี่แจ็คเล็กได้คะแนนใน mission นี้ไปนั่นก็คือทีมแก๊งสตาร์ตอนนี้พวกเขามีคะแนนสะสมถึง 3 คะแนนตามมาด้วยทีม Swagger มี 2 คะแนนและทีม Sneakerhead มีเพียง 1 คะแนนเท่านั้นและ mission สุดท้ายจะสนุกหรือมีการพลิกเกมกันหรือไม่ต้องมาติดตามกัน
วันนี้เราก็จะเตะฟุตบอล
ที่ดูมาหลาย EP นะครับน่าจะเป็นห่วงสแวกเกอร์มากที่สุดนะครับ
เขาคงไม่เคยเห็นฝีมือพวกเรา
เรียบร้อย ผมขอรีซอร์อยู่หลังโกได้ไหมครับ
ได้ครับ 3 2 1